สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์ทองคำนะครับ ใครที่สนใจแอดไลน์ดีด้านล่างได้เลยนะ และสำหรับท่านใดกำลังมองหาการเทรดดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดไลน์เดียวกันได้เลย วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Forex for You กับในส่วนของตัว PROMOTION ใหม่เทรดดีมีรางวัลนะครับ ใครที่สนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้โดยรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on โดยมีในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง เพราะว่าได้รับแรงหนุนนะครับจากคุณเฮลเดนนะครับที่ได้ออกมากล่าวไว้ว่าเราอาจจะต้องมีการเริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการทำ คิว อี tapering นะครับตัวนี้ก็เลยทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าโดยให้สาเหตุก็คือว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเริ่มทยอยฟื้นตัวแล้วนะครับเขาใช้เป็นสำนวนคำว่า gangbusters นะครับนักทุนถ้าเปรียบเสมือนการขายนี่ก็คือการขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้แล้วก็มีการกล่าวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจเหมือนกันกล่าวว่ายังคงมีความต้องการนะครับที่อยากจะให้ผู้คนเนี่ยกลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อบางท่านเนี่ยช่วงนี้ยังคงได้รับนะครับการสนับสนุนจากทางภาครัฐอยู่ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับถามต่อว่าอ้าวแล้วแบบนี้นี่มันจะเป็นผลหนุนให้กับปอนด์ยาวๆเลยหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับถ้าเป็นเฉพาะข่าวที่คาดว่าจะต้องมาเริ่มคุยกันเนี่ยอันนี้จะหนุนได้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วปอนด์จะแข็งค่าต่อหรือไม่ก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าดอลลาร์จะฟื้นหรือเปล่าขณะที่ผมดูอยู่นี่นะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงดัชนี Dollar Index นะครับยังคงวิ่งวนเวียนอยู่แถวแถวแนวรับจิตวิทยานะครับที่ เก้าสิบจุดศูนย์ เลยตรงนี้ถือว่าเป็นแนวที่มีความสำคัญเหมือนกันหากว่าทะลุหลุดลงไปได้เนี่ยสกุลเงินยูโรสกุลเงินปอนด์ก็น่าจะสามารถไปต่อได้เหมือนกันครับแต่ถ้าสมมติไม่หลุดแล้วมีการ rebound ตรงจุดดังกล่าวตรงนี้พอดีเลยเนี่ยอาจจะทำให้ทั้งสองนะครับเริ่มชะลอกำลังก็เป็นได้เหมือนกันตัดภาพมาที่ในส่วนของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับยังคงมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องเลยอย่างล่าสุดเนี่ยลงไปทำโลที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มานะครับเกือบจะหลุดแนวรับจิตวิทยาที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกท่านตรงนี้ถือว่าแหมน่าหวาดเสียวจริงๆนะครับหวาดเสียวคือยังไงครับหวาดเสียวเพราะว่าถ้าตัวนี้มันหลุดลงไปเนี่ยมันจะช่วยหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำได้นั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับแม้ว่ายิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรกับตัวของดัชนี Dollar Index จะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงแต่ราคาทองคำของเรานะสิทุกท่านก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงเช่นเดียวกันตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆหลายคนสงสัยเลยเอ๊ะคุณมันเกิดอะไรขึ้นครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยครับราคาทองคำโดนเทกระจาดเนี่ยตามหลักของเทคนิคเฉยๆนะครับลงมาแตะบริเวณโซนแนวรับที่สำนักข่าวได้ให้กันเอาไว้ตั้งแต่ในช่วงของตอนกลางวันที่ผ่านมาครับแถวๆโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า โซนนี้นักทุนก็ต้องจับตาดูกันให้ดีๆนะครับสำหรับใครที่เป็นนักทุนฝั่งหน้าบายถ้าเกิดเขาสามารถยืนเหนือได้เนี่ยก็มีโอกาสจะลุ้นให้เขาย้อนกลับขึ้นไปด้านบนแต่ถ้าหลุดลงไปเลย หนึ่งพันแแปดร้อยแปดสิบเก้า แปดสิบแปด หน้า buy อาจจะมีปัญหาในระยะสั้นๆนี้ก็ได้ครับหากว่าไร้การสนับสนุนจากยิวพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ตัวของดัชนี Dollar Index ครับมาดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันอีกสักนิดหนึ่งทุกท่านครับทางด้านของอิหร่านได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่ากำลังการผลิตน้ำมันนะครับผมอาจจะกลับมาบอกว่า restore ได้อีกครั้งหนึ่งนะโดยใช้เวลาที่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคลายมาตรการล็อกดาวน์ได้อิหร่านก็อาจจะกลับมาผลิตน้ำมันได้ดังเดิมแล้วก็ส่งออกมายังตลาดโลกได้ซึ่งถ้าเป็นข่าวแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีกับราคาน้ำมันเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้แล้วเราก็ต้องมาดูว่าราคาน้ำมันขานรับกับข่าวดังกล่าวหรือเปล่า ผลปรากฏว่านะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงแท่งปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันมีการย่อตัวลงมาจริงๆนักลงทุนครับจากระดับที่ เจ็ดสิบจุดสี่ห้า ร่วงลงมานะครับถึง เจ็ดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยแต่ยังไม่เสียทรงเป็นทิศทางฝั่งหน้า buy นะครับแสดงว่าตลาดอาจจะยังไม่ค่อยขานรับข่าวเท่าไหร่และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันนี้ครับสวัสดีครับ